ค่ะ
อ่ะถามถึง
ขาเขอมันเป็นไงบ้างคะแล้วมาเล่นบู๊อย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องแบบ ขนาดไหน
อ๋อบอกแล้วไง stand in
เอา
รุ่นนี้แล้ว
เอาเหรอ
นะ
ก็จะโยงหนังอยู่
คือ <laughs> ไม่หรอกคือ ตัวละครของผมมันเป็นคือในเรื่องมันจะเป็นรุ่นใหญ่มาเฟียรุ่นใหญ่ก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้องลงมือ
ไม่ได้ลงมือสักเท่าไหร่ไม่
อืม
ต้องลงสนามรบสักเท่าไหร่แต่คงมีบ้างมันมีอยู่แล้วฮะแต่อย่างที่พี่เทพเขาว่าเนี่ยไอ้เรื่องนี้คือเขาพยายามจะผลักไอ้เรื่องของ
เออ
แอคชั่นที่มันเป็นทางไอ้พวกรถมอไซค์อย่างงี้มากกว่าฮะเหมือนไปทางแบบพวก
เริ่มแล้ว
นึกถึงพวก Fast and the Furious อะไรอย่างเงี้ยจะไปทิศนั้นมากกว่า
ไม่ได้บู๊แบบว่าเตะต่อยอะไรเยอะมาก
คือไม่ใช่มวยไทยไม่ใช่อะไรอย่างงี้มีบ้างมีบ้าง
อย่างเราต้องระวังตัวยังไงบ้างเพราะเรื่องขาแล้วด้วย
กายภาพ จริงๆจริงๆที่พูดนี่คือกายภาพทุกวันนี้คือกายภาพตลอดเพราะว่ากระดูกในเท้าผมเนี่ย คือผ่ามา2รอบแล้วแล้วก็ไอ้กระดูกที่มันหักอยู่เนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ so สิ่งที่ผมต้อง manage ก็คือเรื่องของการอักเสบ ซึ่งสิ่งที่จะช่วยให้มันไม่อักเสบนี่ก็คือเราไปบริหารไอ้พวกเอ็นกล้ามเนื้อที่มันอยู่รอบกระดูก
ค่ะ
ก็จะมีแบบคนเข้ามากายภาพให้อยู่เรื่อยๆครับ
แอบกลัวแอบกังวลไหมคะกับเรื่องนี้
คือ มันดีลกับปัญหานี้มา10กว่าปีแล้วไงก็เลยเรารู้ว่าแบบเราต้องเตรียมตัวยังไงแต่มัน ยอมรับว่ามันก็มีบางวันที่เรา ก็มีท้ออะที่แบบมันทำไมมันเจ็บอยู่ตลอดทุกย่างก้าวทำไมมันต้องมาปวดอย่างนี้ตลอดมันเหมือนบางทีเราก็มีแบบสงสารตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอแบบ พอมันนึกเอาแล้วก็แบบเออทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็โอเคแล้ว
ตอนนี้มันกลับมาได้แบบกี่เปอร์เซ็นต์
คือถ้าแข็งแรงนะหมายถึงเรากายภาพทั้งหมดในทั้งร่างกายนะ ใส่รองเท้าดีๆก็ ผมว่าก็ได้ประมาณ80
ยังมีเจ็บ
คือตอนนี้ก็ยังมีเจ็บๆอยู่
อ๋อเจ็บทุกก้าวเลยครับ
โอ
คือรู้สึกทุกก้าวแต่คือมันคือแค่มากหรือน้อยแค่นั้นเอง
้ แต่ว่ามันความเจ็บมันจะไม่มีทางหายไปหรอคะพี่จอย
คือมันจะกลายเป็นเหมือน เอางี้นึกถึงถ้าสมมติว่าเรากล้ามตึงมากๆสมมติมันอยู่ในที่ที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันใช่ไหมเราทิ้งมันอยู่เฉยๆเราก็ไม่รู้สึกอะไร
อืม
แต่เมื่อเราไปใช้มันเนี่ยมันจะรู้สึกแต่คราวนี้มาของผมมันอยู่ในเท้า
อืม
ผมจะไม่เดินอ่ะไม่ได้
อืม
<laughs> สมมติว่าผมไม่เดินโอเคไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเดินก็รู้สึก
เออ
มันก็จะชินไปเอง
เออจะมี
มันก็มีส่วนหนึ่งที่มันชินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันเป็นการ manage การอักเสบอะครับเพราะว่านึกถึง กระดูกที่มันสีกัน
ค่ะ
พอมันสีกันเยอะๆเนี่ยสมมติผม จะเสียว
กระดูกไง
ไม่มันเกินเสียวแล้วล่ะตอนนี้ มันก็คือพอมันถูกกันมันก็เกิดความอักเสบพอมันอักเสบนั่นแหละความเจ็บมันมาจากตรงนั้น
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าเรา manage เหมือนแบบ ทุกอย่างอะฮะสุขภาพอาหาร กายภาพ
มันก็จะหลบ
มันพวกกล้ามเนื้อพวกเอ็นพวกอะไรเงี้ยที่มันอยู่รอบกระดูกมันก็แข็งแรงมันก็มาช่วย support
มันจะมีโอกาสหาย100%ไหมคะ
ไม่ได้ฮะใช่ไหม
ต้องกายภาพไปนานแค่ไหน
ทั้งชีวิตอะฮะ
เรื่อยๆทั้งชีวิตเลย
มันไม่มีหายอะ
เรียกว่าต้องสู้กันต่อไป
คือเราเดินอะนึกออกปะทุกครั้งที่เราเดินเราก็ลงน้ำหนักตรงนั้น
มันต้องใช้
ที่กระดูกมันหักอยู่มันก็
คือเหมือนผ่าตัดก็ช่วยแค่นิดแค่ส่วนหนึ่ง
ดีขึ้น
คือที่ผ่าตัดมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของผังผืดเป็นเรื่องของกระดูกงอก
จริง
ที่ไปทับเส้นประสาทไปอะไรเงี้ยคือเป็นการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมา
ค่ะ
หลังจากที่มอไซค์คว่ำแบบ10กว่าปีแล้วไง
ค่ะ
แล้วก็อีก10กว่าปีผมก็คงต้องไปผ่าใหม่คือพูดง่ายๆวิธีเดียวคือเขาต้องมีเทคโนโลยีใหม่ที่จะเป็นข้อเทียมในเท้า ซึ่งมันยังไม่มี
ค่ะ
เรามีเข่าเรามีเอวใช่ไหมแต่เท้ามันยังไม่มีไง
กายภาพตลอดชีวิต
ก็จนกว่าเขามีเทคโนโลยีใหม่
เออ
นะครับ
อ่ะถามถึงธุรกิจใหม่ค่ะโควิดแล้วผุดธุรกิจใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ เป็นน้ำ
ขายน้ำจิ้มแจ่วฮะ
อ่า
กับน้ำปลาร้าครับ
ของอนันดาเด่นยังไงคะ
<laughs> ทำงานไม่ได้ไงมันทำงานไม่ได้ก็เลยแบบ
เอาเหรอ
มาแบบคุยกันเองว่าแบบเฮ้ย production house เรามาเปลี่ยนทำอะไรได้บ้าง <laughs> คือจริงๆเรามี
ปลาร้าอนันดาอย่างเงี้ยเหรอ
passion ทางอาหารอยู่แล้ว แล้วก็หุ้นส่วนผมพี่เจี๊ยบเขาก็จะเป็นเขามีฝันที่อยากเปิดร้านส้มตำ ก็เลยมาทำน้ำปลาร้าแล้วพอทำน้ำปลาร้าเราก็ชอบเราค่อนข้างชอบรสชาติมันใช่ป่ะแล้วก็เลยมาทำน้ำจิ้มแจ่ว แต่คอนเซปต์ของเราคือรสชาติดีดีต่อสุขภาพเป็นคีโต แล้วก็เนี่ยกำลังจะเปิดร้านอาหารที่มัน base อยู่บนพวก
เป็นสูตรเด็ดจากไหนคะ
อะไร
เป็นสูตรเด็ดมาจากไหน
ของพี่เจี๊ยบฮะพี่เจี๊ยบเขาสายอีสานฮะ
อ๋อ นึกว่าแบบมาจากทางฝั่งคุณแม่เรา
อ๋อเปล่าสายอีสานฮะคือผมเป็นผู้บริโภคฮะ
เปิดเป็นร้านแบบคีโต
เปล่าครับคือตอนนี้เราจะเอาไอ้ตัวน้ำจิ้มเนี่ยแตกออกมาเป็น product อื่นๆเป็นเหมือนขนมด้วยแล้วก็มาทำเป็นร้าน เนี่ยประมาณร้านส้มตำเนี่ยแหละฮะร้านยำร้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ่ะหลายคนก็เลยแซวว่าผุดธุรกิจเก็บตังค์แต่งงานหรือเปล่าคะ
แต่งหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ2
แต่งยัง
ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรให้ทำฮะก็เลย <laughs> คือปีแรกเราขับรถทั่วประเทศ
แผนแต่งเลย
อ่า
จนแบบอีกนิดเดียวจะเปิดบริษัททัวร์ได้อยู่แล้วเนี่ยก็แบบ ขึ้นเหนือลงใต้ไม่รู้กี่รอบจนแบบไม่ไหวแล้วต้องทำอะไรสักอย่างก็อ่ะมาคุยกับพี่เจี๊ยบแล้วก็มาเปิดกิจการแบบ สนุกสนุกแต่ว่าทำไปทำมาก็เฮ้ยจริงจังว่ะ
อ่า โอเค
แต่เดี๋ยวต้องกลับไปเนี่ยตอนนี้กลับมาทำงานแล้วไง
รับใกล้แต่งหรือยังคะหลายคน
อ่าเดี๋ยวถึงเวลาครับคือถึงเวลาแล้วก็เดี๋ยวแจ้งให้ทุกคนทราบอีกที
มี plan ไว้ไหมคะ
มันก็มีคุยอยู่แล้วอะครับแต่ว่า ทั้งนี้เนี่ยมัน ทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างเรื่อง ส่วนไม่ได้ละเอียดอ่อนแล้วมันส่วนตัวเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็จนกว่าทุกอย่างมันจะ ชัดกว่านี้ผมก็ไม่ควรพูดอะไรครับแต่ว่า
แต่ว่า
ก็
รอลุ้นกันต่อไป
ทางคุณแฟนเขาไม่เร่งเนาะพี่จอย
ไม่ครับก็ตามความเหมาะสมอะครับคือผมว่ามัน คือเราคุยกันว่าก็อยากให้ทุกอย่างลงตัว ไม่ได้รีบเร่งเพราะ ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปเนี่ยคือจะเร่งเพื่อ1วันทำไมใช่เปล่าครับ
โอเค
ใช่ไหมเราก็ควรต้อง
อยากแต่งไหมคะอยากแต่งไหมคะอนันดา
อะไรครับ
อยากแต่งยังคะแบบก็ใช้ชีวิตมาเยอะแล้ว
คือผม มองเรื่องของ partnership มากกว่าเรื่องของคู่ชีวิตมากกว่า
ค่ะ
คือเรื่องของการแต่งมันก็เป็นเรื่องของความถูกต้อง
ค่ะ
ทางประเพณีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ยินดีเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ ทุกคน happy อยากแบบทำให้ทุกคนด้วยทำให้ครอบครัวด้วย
โอ
ช่วงนี้กล้ามแน่นขึ้นไหมคะ
หือ ก็ตอนนี้กลับมาเริ่ม
ฟิตแล้ว
มันต้องเล่นหนังไงตัวเองมันก็ต้องแบบ
อ๋อ
ดูแลร่างกายบ้าง
ก็เลยต้องฟิตปัง
อาๆๆก็ต้องกลับมาฟิตบ้างนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อนัน